ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะไป ดูชุดสรุปนะครับ เดี๋ยวแอดก็ พามาดู เด่นล่างชนแต้มรวมอีกสักสูตรหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางอีกสักชุดหนึ่งนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel อันนี้ก็จะเป็นแต้มรวมนะครับ แต้มรวมสองตัวล่างชนสองสูตรนะ ก็ใช้มาทุกงวดนะครับผม บางงวดก็ให้ดูกระดาษแผ่นนี้ด้วย บางงวดก็เอาแต่ว่าผลลัพธ์ไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครได้ดู หลายๆคลิปที่ผ่านมา สูตรนี้ก็จะจำได้นะครับว่า สองสูตรจะชนกันนะครับสองสูตรสูตรที่หนึ่งผลลัพธ์จากการคำนวณได้เลขแปดตัวนะครับ สูตรที่สองได้เจ็ดตัวชนกันก็เจ็ดตัวบ้าง หกตัวบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีสูตรดับแต้มด้วยนะครับ สูตรดับแต้ม ถ้าเกิดว่าในสูตรนี้ ไปชนกับ ตัวชนของแต้มนะครับ เราก็ตัดออก แต่ถ้าเกิดยังเยอะอยู่ เราก็จะใช้ เพิ่มอีกสามสูตรนะครับ แต่ถ้าเหลืออยู่ประมาณทักสี่ตัว อย่างนี้เราก็จะไม่เอาเพิ่มนะครับ เราก็จะใช้แค่สูตรเดียว ก็ อย่างเมื่อก่อนนู้นนะครับ ก็แอดได้เอามาตั้งตั้งแต่งวด ก็เดินดีนะครับ แต่แอดเอามาตั้งตั้งแต่งวดที่ออก เลขล่างออกห้าสามเนาะ อย่างนี้นะครับสองสูตรนี้ชนกันก็ห้าหกแปดสองสามนะครับ แล้วก็ ดับแต้มก็ที่ดับดับที่สามนะครับเราก็ได้ตัดสามออกอย่างนี้นะครับผม แล้วห้าบวกสามนะครับก็เป็นแปดนะครับก็คือแปดที่จุดไว้นี้นะครับก็คือแต้มแปด แบบนี้นะครับผมอย่างหนึ่งสี่นะครับก็แต้มห้าอย่างนี้นะครับงวดถัดมา อ่าแล้วก็ดับแต้มแปดอันนี้ไม่มีก็ไม่ได้ตัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับออกสี่สองก็แต้มหกนะครับ ก็เข้าที่ แต้มหกนี้นะครับแล้วก็สูตรดับแต้มว่ามีสองเราได้ตัดสองออกก็จะลดเหลือน้อยตัวลงนะครับ ก็จะเดินดีนะเข้ามา ตลอดนะครับรวมทั้งงวดที่ผ่านมานะครับผม รางวัลออกที่สี่เจ็ดอ่าเจ็ดบวกสี่ก็เป็นหนึ่งแต้มนะครับ อ่า ก็ชนกันสองศูนย์นี้ชนกันก็ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปดนะครับแล้วก็ดับแต้มศูนย์ก็ได้ตัดศูนย์ออกไป ก็เหลือที่ห้าตัวนะครับ ก็เข้าไปที่แต้มหนึ่งนะสี่บวกหนึ่งเป็นเจ็ดเอ่อสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับผม แล้วสูตรเอ่อ งวดที่จะถึงนี้นะครับ สูตรแรกนะครับได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง อ่าสองสูตรนี้ชนกันแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ที่หก เจ็ด แปด เก้า สองนะครับผม หก เจ็ด แปด เก้า สอง วิธีทำนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งนะครับใช้แค่ หน่วยบนคูณห้าเท่านั้นเองนะครับ สูตรที่สอง บวกสิบหน่วยล่างนะครับ ได้เท่าไหร่แล้วบวกสามคงที่นะครับ นี่ก็อย่างนี้นะครับเก้า ห้า สี่สิบห้านะครับแล้วก็ใส่ห้าไว้เลยอย่างนี้แล้วตั้งแล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บวกสองคงที่ก็จะได้หนึ่งแล้วก็ไล่ไปสอง สามนะครับ แล้วก็สูตรที่สองนะครับ เจ็ดบวกสี่ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามก็จะได้สี่นะครับ ก็จะได้เอาสี่มาวาง ก็บวกสองคงที่ก็จะเป็นหกแล้วก็ไล่ไปเจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วบวกสองคงที่ก็จะเป็นสองนะครับสองส่วนนี้ก็ได้ชนกันที่ หก เจ็ด แปด เก้า สองนะครับ แล้วทีนี้ดับแต้มนะครับผม ดับแต้มตัวนี้ ก็ ใช้นะครับ หลักแสนอันนี้แอดไม่ได้มาวางนะมันอยู่อีกเล่มหนึ่งนะครับ ใช้หลักแสนนะครับบวกสิบ นะบวกสิบล่างหน่วยข้อสามนะครับบวก ด้วยสิบข้อสี่ได้เท่าไหร่บวกสองคงที่นะครับ ก็จะได้อยู่ที่เก้านะครับงวดนี้ตกที่เก้าแล้วในนี้นะครับถ้าไม่คิดอะไรมากเนาะถ้าทำตามสูตร ก็จะตัดเก้าออกไป อ่าคือดับแต้มนั่นเองก็จะเหลือแต้ม อยู่ที่ หก เจ็ด แปด สองนะครับผม แล้วทีนี้ <coughs> เลขเด่นล่างนะครับ แอดได้จับชนกันแล้วทีนี้ก็จะ ลกๆหน่อยนะครับอันนี้แอดไม่ได้ลอกดีนะแต่ก็คือว่าทำทำจริงนั่นแหละแต่ว่าไม่ไม่ได้ลอกใส่ ไม่ได้เขียนหัวข้ออะไรชัดเจน แต่ก็ลอกมาจาก <coughs> เด่นล่างนะครับมันจะมีหกตัวห้าตัว นะ จริงๆแล้วหนึ่งตัวสองตัวก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพวกนั้นมันเสี่ยงเสี่ยง แล้วก็เลขมันไปคนละทิศละทางอย่างนี้เราก็จะจับจุดถูกเออจับจุดไม่ถูกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลขอยู่ที่สาม สี่ตัวห้าตัวหกตัวเนี่ย อ่าถ้าเกิดว่ามันชนกันแล้วเราจะจับจุดถูกจับถูกง่ายขึ้นนะครับจับจุดได้ง่ายขึ้น แอดก็ได้เอาชนทั้งอ่า สี่สูตรบ้างอ่าชนเก้าสูตรบ้างนะครับมันก็จะได้ ต่างกันไปทีนี้แอดก็ได้เอามาชนกันสิบสามสูตรนะครับ สิบสามสูตรเลย ก็แอดได้ทำแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะชนกันอยู่ที่แปด หนึ่ง หก เยอะนะครับ อ่า แปดนี้จะชนกันอยู่ที่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้านะครับ ชนกันที่เก้า นี่นะครับแปดคือคือตัวนี้แปด ชนกันที่เก้าสูตรนะ รองลงมาก็จะเป็นหนึ่งชนที่แปดสูตร รองลงมาอีกก็เป็นหกชนที่แปดสูตร ฉะนั้นแล้วก็เอา แปดหกหนึ่งนี้ไปเป็นตัวเด่นเลยนะครับ ก็เอามาจับคู่ชนกันกับ เด่นล่าง อ่าไม่ใช่ตัวทีเอามาชนกัน กับแต้มล่างนะครับแต้มสองตัวล่าง นะ ก็จะได้อยู่ที่ นี่นะครับ อ่าเด่นล่างนะครับ อ่าแปดหนึ่งหก จากสิบสามสูตรเนาะถ้าจะไล่ไปทั้งหมดเลยมันก็จะ ให้ดูทุกสูตรแล้วเราจับชนแล้วก็วิธีบวกวิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะช้านะครับผม แล้วก็แต้มนะครับได้หกเจ็ดแปดเก้าสองนะครับ อันนี้แอดเอามาเรียงให้ทั้งหมดนะ เผื่อใครชอบแต้มเก้านะครับผมดูหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับผม ก็อย่างที่เคยนะครับผม ถ้าแปดมานะครับแปดบวกแปดได้สิบหกคือแต้มหกนะครับ แปดเก้าแต้มเจ็ดแปดศูนย์แต้มแปด แปดหนึ่งแต้มเก้า แปดสี่แต้มสองถ้าหนึ่งมาหนึ่งห้าแต้มหก หนึ่งหกแต้มเจ็ด หนึ่งเจ็ดแต้มแปด หนึ่งแปดแต้มเก้า หนึ่งหนึ่งแต้มสอง ถ้าหกมาหกศูนย์แต้มหก หกหนึ่งแต้มเจ็ด หกสองแต้มแปด หกสาม แต้มเก้า หกหกแต้มสองนะครับ ทีนี้เราก็จะเอามาชนกันกับ ที่ได้ทำไว้นะครับสองตัวบนตรงที่ได้ ตัดกันในคลิปที่แล้วนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ ตัวที่สองตัวล่างสองตัวล่างถ้าพูดผิดก็ดูตามเลขตัวหนังสือตัวเลขเลยนะครับบางครั้งบางทีก็มันทำหลายสูตรทำซ้ำไปซ้ำมามันก็พูดผิด อันนี้จะเป็นสองตัวล่างตรงนะครับที่ตัดมาแล้วเหลือหกคู่ชุดนะครับผม และอันนี้ก็จะเป็นที่ทำเมื่อสักครู่ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นเด่นล่างชนแต้มรวมอันนี้จะเป็นสาม ถ้าเกิดเราตัดเก้าออก ก็จะเป็น อ่าสาม สี่ สิบสองชุดแต่ถ้าเกิด เอาเก้าด้วยก็จะเป็นสาม ห้าสิบห้าชุดนะครับลองดูก่อนนะครับเผื่อเขาตรงกันแต่บังเอิญว่าถ้าเกิดบางครั้งบางทีถ้ามันดับไม่อยู่เราก็จะพลาดโอกาสนะครับถ้าเกิดมันชนก็ก็เอาตัวเด่นไว้ก่อนนะครับ แปดแปดนะครับไม่มีนะครับแปดเก้าไม่มีแปดศูนย์ มีนะครับแปดศูนย์ หนึ่งตัว วงกลมไว้กัน แปดศูนย์ ศูนย์เก้าไม่มีเก้า ศูนย์สี่ไม่มีสี่ หนึ่งแปดเนี่ยมันจะเป็นแต้มเก้านะครับผม ตัวชนกัน บางครั้งบางทีมันก็อาจจะเป็น เผื่อมันมานะครับเราเป็นตัวกันตัวรองก็ได้นะครับผม หนึ่งเก้า ไม่มีแต้มศูนย์นะ หนึ่งสี่ไม่มีแต้มห้านะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะชนกันอยู่ที่แค่อันนี้จะเป็นตัวไปกลับเองนะครับในแต้มแปดหนึ่งหนึ่งแปดแต่อันนี้จะเป็นตรงนะ ก็จะเหลืออยู่แค่สองคู่ชุดนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหลืออยู่ สองตัวล่างตรงนะครับจากหกชุด อันนี้แอดได้ทำที่เห็นว่าเป็นสามแปดตัวนี้นะครับแอดได้ทำอีกชุดหนึ่งมันเป็นเด่นอ่ามันจะมีสูตรหนึ่งนะครับเขาเด่นที่สามแอดก็เลยลองจับเป็นตัวกันดู นะครับ เพราะมันก็ แปดนี่ก็เป็นตัวเด่นอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเผื่อสามมาก็ให้เป็นตัวกันไว้ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ มันอยู่ในหลายสูตรก็อย่างว่านะครับผมเอามาทำให้ดูไม่ครบนะครับผมไม่หมด ถ้าทำก็ ต้องลงวันละสามสี่คลิปนะถึงจะหมดนะครับผม แล้วทีนี้นะครับถ้าสมมติว่า บางท่านไม่ชอบในหกคู่ชุดนี้หรือว่าไม่ชอบศูนย์แปดไม่ชอบหนึ่งแปดนะครับ แอดก็จะเอา แต้มรวมสองตัวล่างนะครับไปชนกับชุดเต็มให้นะครับผมลองดูนะ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นชุดเต็มนะครับ คงยังจำได้อยู่เนาะเพราะว่ายังไม่หลายวันนะครับ บางครั้งบางทีลงได้วันสองวันก็ลืมแล้วก็มีนะครับ บางท่านก็ดูผ่านๆก็ไม่ได้ใส่ใจก็ อาจจะลืมนะครับผม ก็เอามาทวนความจำอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่ตัดมาจากครั้งแรกนะครับ สิบล่างห้าตัวหน่วยล่างห้าตัวนะครับจับคู่กันได้ห้า ห้า ยี่สิบห้าคู่ชุดเดี๋ยวลองเอาแต้มล่างนะครับ มาชนกันดูว่าจะได้ที่ตัวไหนมีตัวไหนบ้างที่ตรงกับแต้มรวมนะครับผม แปดเก้านี้นะครับแปดเก้า แปดเก้าแต้มเจ็ด เก้าเก้าแต้มแปด เก้าสี่แต้มสามไม่มีนะครับ เก้าห้าแต้มสี่ไม่มี เก้าหกแต้มห้าไม่มี ศูนย์แปดอันนี้ก็เป็นตัวที่ได้เราได้แยกออกไปแล้วนะครับ ก็คือศูนย์แปด อ่า อันนี้ได้แยกก็วงกลมไว้ก่อนนะครับจะได้ต่างๆเพื่อนเนาะ นี่ศูนย์เก้านะครับก็เก้าแต้มนะ ศูนย์สี่ไม่มีศูนย์ห้าไม่มีห้าแต้มศูนย์หกมีหกแต้มนะครับ เนี่ยนะครับก็จะได้เป็นตัวเลือกอีก ชุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบชุดนั้นนะครับผม หนึ่งแปดอันนี้ชนไออันนี้ที่เราแยกออกไปแล้วนะครับวงกลมไว้ ศูนย์แปดกับหนึ่งแปดนี้นะครับ แล้วทีนี้หนึ่งเก้าแต้มศูนย์ไม่มีหนึ่งสี่แต้มห้าไม่มีหนึ่งห้าแต้มหกมีนะครับ เนี่ยเผื่อใครชอบหนึ่งห้านะครับหนึ่งหกแต้มเจ็ดนะครับ เผื่อใครชอบหนึ่งหกนะวงวงไว้ให้หมดเลยก็ได้ เลยไม่ต้องอันนี้มายากเราก็ไม่ต้อง สนใจมันแปดเก้านี่ก็เป็นโลกเลขเอ่อ สี่ปีมาครั้งหนึ่งแปดเก้าเก้าแปดเนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์แต้มไม่มีหนึ่งสี่อันนี้ไม่มีสองแปดศูนย์แต้ม สองเก้าหนึ่งแต้มไม่มี สองสี่หกแต้ม จะมีตัวเลขใหม่ๆ เผื่อชอบนะครับ สองห้าเจ็ดแต้ม นี่สองหกแปดแต้ม สี่แปด สองแต้ม เผื่อไปตรงความฝันนะครับสี่เก้าสามแต้มสี่สี่แปดแต้ม อันนี้มายากหน่อยเราก็ไม่ต้องไปดูมัน สี่ห้าเก้าแต้มอันนี้ก็มายากนะเลขพี่น้องเนี่ย สี่ห้าปีมาครั้งหนึ่งสี่หก ศูนย์แต้มไม่มีนะครับเนี่ยก็จะมีอันนี้อยู่ในชุดที่เราทำไปแล้วนะครับ สองตัวนี้ ทีนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็อยู่ในชุดที่เราทำเมื่อ มีอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือ ไม่ใช่ นี่ก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็ ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหก สี่แปด สี่แปดนี่ก็มายากนะครับสี่ห้าปีค่อยมาครั้งหนึ่ง เหมือนกันนะครับ นี่ ก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาห้าหกชุดนะครับนี่ ก็ลองลองดูนะครับเผื่อชอบนะอันนี้คือตรงกับแต้มแล้วนะครับผม ก็จะเผื่อเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับผม กับหน้าจอไว้ดูนะครับผม ส่วนถ้าเกิดนะครับ ดูจากชุดเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็ชุดที่ตัดนะครับผม ก็คือตรงนี้เลยนะครับผม แล้วทีนี้แต้มเก้านะครับผม อันนี้ตัดนะ อันนี้จะทำให้ดูครบๆหมดเลยนะแบบที่ทั้งตัดเลยแล้วก็แบบที่ว่าให้ดูเต็มๆด้วยนะครับผม จะไม่ได้ตัดทีเดียวให้หมดเพราะว่าบางครั้งบางทีบางท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ตัดตามสูตรเลยตัดเก้าออกนะครับแต้มเก้านะ เพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งแปดนี้ แต้มเก้า เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า เด่นอยู่ที่ตัวเดียว ศูนย์แปด นะครับศูนย์แปด จะมาไหมนะครับ ตัวเดียวศูนย์แปดอันนี้แบบที่ตัดทั้งหมดแล้วนะครับผม ไม่ได้ตัด แบบชุดเต็ม นี้ตัดแล้วตัดอีกตัดลงมาตัดจนแบบ เฮือกสุดท้ายแล้วนะครับผมได้ที่ศูนย์แปด นะ ฝากไว้พิจารณานะครับผมถ้าชอบค่อยนำไปใช้นะครับถ้าไม่ชอบก็ ผ่านๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม แนวทางทุกแนวทางนะครับผม ก็ได้พูดไว้ทุกคลิปนะครับก็ สูตรทุกสูตรก็ย่อมมีเข้าย่อมมีหลุดเป็นธรรมดานะครับ ก็ถ้าชื่นชอบค่อยนำไปใช้ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับดูไว้ก่อน เผื่องวดหน้าเข้านะครับเราก็จะได้มีสูตรดีๆนะไว้ติดตามนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็คลิป อีกคลิปหนึ่งก็ ชุดสรุปเลยนะครับผม ขอท่านทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ